ปัจจุบันเราเตรียมการรับมือเรื่องนี้แล้วหรือยัง เรื่องนี้ก็คือเรื่องสงครามกลางเมือง ของเขมรกำลังจะเกิดขึ้นอีกหลังการตายของฮุนเซน หันกลับมาดูที่เขมร ต้นตอของปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในกัมพูชา หรือปัญหาระหว่างกัมพูชากับไทยเนี่ย ต้นตอของปัญหาก็คือระบอบการปกครอง ฮุนเซน เขมรฮุนเซนคือปัญหา วันนี้ผม ได้ลงคลิป สมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน เดินออกกำลังกาย ภายในบริเวณบ้านของตนเอง บ้านรั้วขนาดใหญ่มีถนนมี เหมือนกับต่อไปถึงสนามกอล์ฟได้เนี่ย ดูลักษณะการเดิน ดูลักษณะการหายใจ ท่านทั้งหลายครับ อยู่อีกไม่นานหรอก พังงาบพังงาบว่างั้นเถอะ เดินออกกำลังกายไประบบการหายใจพังงาบพังงาบ การล่มสลายกำลังจะเกิดขึ้น ปัจจุบันเราเตรียมการรับมือเรื่องนี้แล้วหรือยัง เรื่องนี้ก็คือเรื่องสงครามกลางเมือง ของเขมรกำลังจะเกิดขึ้นอีกหลังการตายของฮุนเซน ย้ำนะครับ หลังการตายของฮุนเซนจะเกิดสงครามกลางเมืองขึ้น ใน กัมพูชา เวียดนามเตรียมแล้ว ลาวเตรียมแล้ว ประเทศไทยล่ะ ท่านพี่น้องประชาชนที่เคารพครับดังนั้นการตัดสินใจเปิดด่านหรือไม่เปิดด่านมันจึงสำคัญอย่างยิ่ง ต่อ การรักษาความมั่นคงตามแนวชายแดนไทย สำคัญอย่างยิ่ง ต่อการรักษาชีวิต ของประชาชนคนไทยและชีวิตของทหารไทย ถ้าเรามองว่าการเปิดด่านคือการไปทำให้ระบบการปกครองของเขมรฮุนเซน เข้มแข็งขึ้น ประเทศไทยก็ยังตกอยู่ในอันตราย ดังนั้น เราในฐานะคนไทยเราต้องเสนอต่อรัฐบาลของท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลว่า ตราบใดที่เขมรฮุนเซน ยังไม่แสดงความจริงใจยังไม่ลงมือกู้ระเบิดยังไม่ลงมือปราบแก๊งอาชญากรรมทางออนไลน์ให้มันสิ้นซากไปจากเขมร เราก็ไม่สมควรที่จะต้องเปิดด่าน เพราะขณะนี้ ปัญหา ของ เขมรกำลังคุกุ่นภายใน กำลังจะเกิดการลุกขึ้น เพื่อที่จะล้างผลาญกันระหว่างเขมรแต่ละฝ่ายหลังการตายของ ฮุนเซน หรืออาจจะเกิดก่อนที่ฮุนเซนจะเสียชีวิตเสียด้วยซ้ำมีคนประเมิน ความเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวภายใน ของขั้วอำนาจใน เขมร เขามีข้อสรุปว่าถ้าไทยปิดด่านถึงเดือน ธันวาคมหรือสิ้นปีนี้ การประท้วงใหญ่ ที่พรรค สงเคราะห์ชาติกำลังปลุกปั่นอยู่นี้จะเกิดขึ้น เราอาจจะเห็น การประท้วง ที่เหมือนประเทศเนปาลเกิดขึ้นที่ กรุงพนมเปญก็ได้ เรื่องนี้ไม่แน่นะครับ ที่เราเห็นที่เนปาล ที่ไปเผา สภาไปเผาทำเนียบรัฐบาลไปเผาบ้าน นักการเมืองจับนาย จับรัฐมนตรีแก้ผ้าโยนลงน้ำ กระโดดเตะกระโดดถีบ รัฐมนตรีนักการเมืองของพรรค เนปาลคองเกรสเนี่ย มันอาจจะเกิดขึ้นที่ พนมเปญเกิดในกัมพูชาก็ได้ เราอาจจะเห็นบ้านของสมเด็จฮุนเซนถูกเผาก็ได้ เราอาจจะเห็นบ้านนายฮุนมาเน็ตถูกเผาก็ได้เพราะอารมณ์ของพี่น้องประชาชนชาวเขมรตอนนี้มันเดือดพล่านแบบนี้ครับ ดังนั้นอาการร้อนรนที่สุด เกิดขึ้นอยู่ที่ฝ่ายเขมรฮุนเซน ต้องพยายามไปล็อบบี้ ให้ญี่ปุ่นมากดดันไทยให้ไทย เปิดด่าน เพราะ ระบอบเขมรฮุนเซนนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตหรือฮุนเซนเองก็ดีเนี่ยรู้ว่ามาขอไทยไทยไม่เปิดด่านอยู่แล้ว จึง ไปให้ญี่ปุ่น เป็นคนมาขอ วันนี้ สถานทูตญี่ปุ่นก็ ถูกทัวร์ลงไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อคนไทยมีความเป็นเอกภาพมากขนาดนี้ก็ต้องบอกท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินนะครับ สิ่งที่ทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติได้ จงทำไปเถอะครับ การ ปิดด่าน ต่อไป แล้วใช้การปิดด่าน เป็นเงื่อนไขบีบบังคับ ให้กัมพูชาทำตามที่เราต้องการ และสิ่งที่เราต้องการ เราไม่ได้ต้องการลุกลานกัมพูชานะเราต้องการให้มีการปักปันเขตแดนให้แล้วเสร็จโดยใช้แผนที่มาตราส่วน1:50,000ให้เขามาเซ็นสัญญากับเราเลย แผนที่มาตราส่วน1:50,000ให้เขากู้ระเบิดไปให้หมด ให้เขาปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปให้หมด แล้วก็เราก็ทำรั้วให้เขาอนุญาตให้เราทำรั้ว ปักปันเขตแดนตามแผนที่ มาตราส่วน1:50,000แล้วก็ทำรั้วไปทำรั้วไป นั่นแหละครับเรา ถึงจะเปิดด่านให้ นี่ใช้การเปิดด่าน มาเป็นเงื่อนไข ถ้าต้องการให้เปิดด่านต้องทำ แบบที่ประเทศไทยต้องการไม่งั้นเราก็ปิดด่านกันต่อไป นี่คือข้อเสนอ ที่ผม ได้คุยกับ ท่านที่เคารพทุกท่านที่ฟังอยู่นี้ และจงช่วยกันนำข้อเสนอนี้ แพร่กระจายออกไป ถ้าเขมรต้องการให้ไทยเปิดด่านหนึ่ง ไปร่วมกันเก็บกู้ระเบิดให้เรียบร้อย ระหว่างไทยกับเขมรไอ้เขมรไปวางตรงไหนให้รีบไปเก็บออก สอง ให้เขมรนี่ปราบ แก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์พนันออนไลน์เอาให้มันเฮี้ยนไปหมดเลย ตั้งแต่ตราดจันทบุรี สระแก้ว บุรีรัมย์ สุรินทร์ศรีสะเกษถึงอุบลอย่าให้มันเหลืออยู่พวกอาชญากรรมทั้งหลายเนี่ย สาม ทำข้อตกลงยอมรับการปักปันเขตแดนตามมาตราส่วน1:50,000 สี่ เห็นชอบให้ ไทยซึ่งเราก็ทำอยู่แล้วถึงเขมรไม่เห็นชอบเราทำอยู่แล้ว ให้ไทยทำรั้วมั่นคง ตามเส้นเขตแดน ระหว่างไทยกัมพูชาตามมาตราส่วน1:50,000นี่นะ 4-5 ข้อ ถ้า ระบอบเขมรฮุนเซนยอม เราก็เปิดด่าน แต่ถ้าระบอบเขมรฮุนเซนไม่ยอม เราก็ปิดด่านต่อไป นี่คือข้อเสนอที่พี่น้องประชาชนถ้าฟังผมแล้วก็พิมพ์ข้อเสนอเหล่านี้ลงใน Facebook ของพวกท่าน ลงใน TikTok ของพวกท่าน ลงใน Twitter ของพวกท่านลงใน YouTube ของพวกท่านแล้วก็แพร่กระจายออกไปให้เป็นข้อเสนอเดียวของประเทศไทยว่าถ้าเขมรฮุนเซนต้องการเปิดด่านต้องทำอย่างนี้ หนึ่งไปกู้ระเบิด ตามแนวชายแดนออกให้หมดสองไปปราบแก๊งอาชญากรรมทางออนไลน์ทั้งหมดให้สิ้นซาก สาม ให้เรา ใช้มาตราส่วน1:50,000ในการปักปันเขตแดนและอย่าขัดขวางเรื่องนี้ สี่ ให้เราทำรั้ว มั่นคงตลอดแนวชายแดนตาม เส้นเขตแดนมาตราส่วน1:50,000